จุดเด่นของ MANTICORE อย่างหนึ่งเลยที่เหนือกว่าตัวอื่นมากๆเลยก็คือในเรื่องของการกดสัญญาณรบกวนจากธรรมชาติ หรือว่าจากสายไฟอะไรอย่างนี้ได้ค่อนข้างดี ด้านหลังโอเคก็แสดงถึง option ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนที่เป็นเอ่อเรียกว่าจุดเด่นหลักๆ ต้องต้องแบ่งจานออกเป็นสองโซนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจาน Double D นะครับ จาน Double D เนี่ยคือเราจะเห็นว่ามันมีใส่แล้วเออ แต่ตัวนี้ดีกว่า แต่ตัวนี้ดีกว่ารุ่นที่ใช้กับ Equinox อย่างหนึ่งครับ คือมันไม่กันเสียงข้างนอก ด้ามทำจาก คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย ก้าน telescopic นะครับ มีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างเยอะ ตัว Nox เนี่ยมันจะเป็น ตรงนี้มันจะเป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียม และ เอ บี เอส นะครับ แต่ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ คาร์บอนไฟเบอร์ และคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของการหักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เขาเลยทำมาให้มันยืดหยุ่นได้ รับแรงกระแทกแล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อมันมีมีล็อกให้ด้วยนะว่าเราล็อกไหน
ใส่เข้าไป
อืม
โอ้ เสียงเร้าใจ
เสียง
เซ็นเซอร์วัดแสงครับตัวนี้ปรับแสงหน้าจออัตโนมัติ
อืม
เวลาเราไปที่แสงจ้าหน้าจอจะสว่างมากขึ้น
อืม
เวลาเราไปที่แสงน้อยแสงก็จะ dim ลง ตัวนี้เป็นหน้าจอสีนะครับอ่าไม่เหมือนกับ Equinox ที่เป็นหน้าจอขาวดำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเบลปีนัทและ
ผมป้าป้าดีเทคเตอร์กันอีกครั้งครับ
วันนี้ก็มีโอกาสดีและพิเศษที่อาจารย์ป้าป้าบุกถึงอุดรธานี นะครับวันนี้ก็จะ มาเนี่ยเพื่อทำการรีวิวเจ้าเครื่อง
มันติดคอ
มันติคอจริงๆแล้วชื่อ
มันติดคอ
มันติคอนะครับ MINELEB MANTICORE ราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์
เจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ
เท่านั้นเอง
น่า
อ่า แล้ววันนี้ก็เราจะมาทำอะไรกันบ้างครับอาจารย์
ชำแหละครับ
ชำแหละนะครับ
ทุบครับ
ทุบ ไม่มีวันนี้เราจะ
เครื่องนี้เราจะจัดเต็มครับเพราะว่าไม่ใช่ของผม
<laughs> ของผมจากของผม นะแล้วก็ อี พี เนี้ยเราจะมาทำการ ประกอบเครื่องนะแกะกล่องประกอบเครื่อง
มาดูก่อนมาเขาเรียกว่า unbox เปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้างแนะนำอุปกรณ์ที่มากับเครื่อง
ครับ
อ่าดูแพ็กเกจมาตรฐานที่มีมาข้างในนะครับ
อ่าว่า เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างอ่า
ครับแล้วก็การประกอบเครื่องนะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราได้กล่องกันมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า หน้าตาของกล่องแล้วก็ของข้างในเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า MANTICORE อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องกันสิ มันเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงครับเนี่ยขนาดเท่าเดิมไหม เท่าเดิมนะไม่มีเปลี่ยนแปลงจาก Nox หกร้อย แปดร้อยนะครับแต่ MANTICORE เนี่ย มันไม่มี MANTICORE หนึ่งไม่มี MANTICORE สองมี MANTICORE เดียว ดูกล่องด้านหน้าเป็นสีดำดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ
เออ
ด้านหลังโอเคก็แสดงถึง option ที่เพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนที่เป็นเอ่อเรียกว่าจุดเด่นหลักๆที่เพิ่มขึ้นมาในจากรุ่นก่อนๆนะใครอ่านออกก็อ่านใครอ่านไม่ออกก็แล้วไปนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้สั้นๆนะมีอะไรบ้างเขาก็บอกมี fast response นะครับ ก็คือเอ่อมีความไวในการแยกวัตถุที่อยู่ใกล้กันเนี่ยสูง มีระบบ powerful two ไอ ดี map นะครับ ก็คือระบบการระบุ ไอ ดี สองมิตินะครับ แล้วก็ enhanced discrimination ก็หมายถึงว่าสามารถตัดขยะได้ดีขึ้น audio your way สามารถปรับเสียงได้ตามใจ Ultimate Search Mode มีโหมดการค้นหาที่สุดยอด Unrivaled Construction and Extreme Waterproofing จริงเหรอวะ <laughs> อันนี้เขาบอกไว้ว่า บอดี้กันน้ำที่ไม่มีใครเทียบได้
ใช่แล้วอาจารย์
อย่างนี้ยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับน้ำโขงนี่แหละเดี๋ยว
เจาะเจาะเครื่องผมลงน้ำใช่ไหม
อ่ะถูกครับ <laughs> เสียสละครับ
ตอนนี้ตอนนี้มอบหน้าที่ให้อาจารย์โซโล่อย่างเดียวแล้วตอนนี้
เออ อันที่สองอ่า ต่อไปก็ intuitive control นะครับ หรือการออกแบบการควบคุมที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ boost อี เอ็ม ไอ immunity ตัวนี้สำคัญนะครับ ที่ฝรั่งวงฝรั่งในต่างประเทศพูดกันถึงพูดกันเยอะมากก็คือตัวเนี้ยที่สามารถจุดเด่นของ MANTICORE อย่างหนึ่งเลยที่เหนือกว่าตัวอื่นมากๆเลยก็คือในเรื่องของการกดสัญญาณรบกวนจากธรรมชาติ หรือว่าจากสายไฟอะไรอย่างนี้ได้ค่อนข้างดี
เช่นพวกเอ่อ
สายไฟเสาส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันตัวนี้มันกดได้เงียบมาก
สายไฟ ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูว่ามันจะเงียบขนาดไหน
เดี๋ยวผมผมเห็นทีแรกนึกว่า กันฟ้าผ่า <laughs> หรือว่าเครื่องเครื่องมือพิเศษกันฟ้าผ่าได้
จากฟ้าผ่าไม่ใช่ เดี๋ยวเราเราจะมาเทียบกับทาชิว่ากาชิว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ แล้วก็มีคอยให้เลือกเนี่ยสามคอยทั้งหมดนะครับ คือ สิบเอ็ด สิบห้า แล้วก็เท่าไหร่วะเนี่ยแปดมั้ง
อาจารย์มีสามสามรุ่น
อ่าจานมีสามรุ่นครับ แล้วก็เอ่อ lighting and vibration ก็คือมีแสงสว่างเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีระบบสั่นสะเทือนนะครับ หูฟังรุ่นใหม่ แล้วก็ built to last แปลว่าอยู่ได้นาน หมายถึงว่าทนทานอยู่ได้นาน อายุการใช้งานนาน
อืม
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ต้องลองต้องลอง
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันนะครับ
โอเคจัดไปครับ
ว่าข้างในเราซื้อมาแล้วเนี่ย ราคา เจ็ดหมื่นสองพัน เราจะได้อะไรบ้าง โอเค เรามาดูกันทาดา
พอๆนะครับเดี๋ยวเครื่องผมจะพัง
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย จานโยนทิ้ง เฮ้ย เฮ้ย จาน รู้สึกทันทีเลยครับ พอจับจานรู้สึกมันเบาลง
ใช่ไหมครับ
มีการออกแบบเสริมความแข็งแรงใหม่นะครับ ออกแบบแบบนี้เพื่อเสริมโครงร่างความแข็งแรงนะฮะ แตกต่างจากจานน็อกนิดเดียวเองโดยการเสริมตัวนี้เข้ามา แต่สิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งคือมันป้านมากขึ้นนะ มันออกด้านข้างมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ใช่
เทียบกับน็อกดูมันออกด้านข้างมากขึ้น สาเหตุก็เพื่อที่ต้องการให้ได้สนามแม่เหล็กที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ
ก็คือกินกินหน้ากว้างขึ้นถ้าพูด
อ่าไม่ใช่กินหน้ากว้างขึ้น
เข้าใจง่าย
สนามแม่เหล็กที่สนามแม่เหล็กที่มีขนาดกว้างขึ้นส่งผลต่อความลึก
อืม
เพราะว่ามันลงเป็นรูปกรวย
ครับ
ทีนี้พอภาคส่งเนี่ยมันได้รูปความกว้างที่มากขึ้นเนี่ย การส่งสัญญาณลงไปมันก็ได้เยอะขึ้น
เออเดี๋ยวขอขออันนี้ครับอาจารย์อ่านักเดินเครื่องหลายท่านยังไม่รู้ว่าการส่งสัญญาณเป็นรูปกลวยเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม หลายหลายคนเข้าใจว่ามันส่งตรงจริงๆไม่ใช่
อ่าจริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆคือสัญญาณที่เกิดขึ้นกับต้องต้องแบ่งจานออกเป็นสองโซนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจาน double D นะครับ จาน double D เนี่ยคือเราจะเห็นว่ามันมี มันมีถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะมี overlap มาเห็นไหมฮะขึ้นมาทางนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ลงไปข้างล่างอันหนึ่งเขามันเหมือนตัว D ภาษาอังกฤษหันหลังเข้าหากันแล้วซ้อนกันเขาเลยเรียกว่าจาน double D การส่งสัญญาณเนี่ยมันจะส่งที่ภาคส่งนะครับเออสัญญาณที่ลงไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันแทบจะเป็น วงกลมเลยครับออกอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ นะแต่ทีเนี้ยเขาทำไมเขาถึงมาช่วงระยะตรวจจับมันถึงอยู่ในช่วงนี้เป็นวงรีก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วที่ปลายวงกลมเนี่ยฮะมันเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือสนามแม่เหล็กที่สร้างได้ ทีนี้มันก็ต้องมาเกี่ยวพันกับภาครับ นะครับ มันจะเป็นโซนที่ intersect กันหรือว่าโซนที่ใช้งานร่วมกัน ที่ภาครับกับภาคส่งเนี่ยอยู่ในช่วงเดียวกันมันก็เลยอยู่ในบริเวณใต้จานแล้วมีลักษณะพอเอาภาพพอเอาภาพตัดขวางมาดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะวงรีแบบนี้ อ่า พอพอพอนึกออกไหมถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวผมแปะภาพให้ดู อ่าแต่มันไม่ได้ลงตรงอย่างนี้นะครับมันไม่ได้ลงตรง
เพราะเพราะนักเดินเครื่องหลายคนเข้าใจว่า อ่าลงตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มือใหม่มือใหม่เข้าใจอย่างนั้น
อ่า
ฮะ
เป็นเป็นวงรีครับ
ครับ
วงรีแบบนี้โอเคจานที่สัมผัสอย่างหนึ่งเลยคือดูน้ำหนักเบาลงนะครับเบาลง เบาลงกว่าน็อกเลยแหละ ก็ตัวหูจานอ่า ไม่หักแล้วนะครับ
โอ้โหของผมอาจารย์ของผมใจเย็น
โอ้ เอาละละละไม่หักแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำหูจานแต่เขาทำมาเป็นเดือยแทน นะครับเพราะฉะนั้นหนาบึกเลย
เป็นเหมือนไพลีครับ
ใช่เหมือนไพลีดูดิดูความหนา เห็นไหมครับ
ครับ
หนาบึกเลย
ปกติไพลีก็หูจานแข็งแรงมากนะอาจารย์ยังไม่เคยมีหักเลย
ใช่ ยังไม่เคยมีเคสหักถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาเรียนแบบว่าโอเคแบบนี้แหละไม่หักแน่นอนอ่ะอันนี้สิ่งที่เราจะได้
คือสบายใจได้เรื่องหูจาน
ใช่แล้วตัวต่อมาคือ อะไรเนี่ยแกะกันสดๆพักแขนนะครับ พักแขนแบบใหม่ เอ่อ MINELEB นี่ชอบตั้งชื่ออะไรแปลกๆนะ แต่จริงๆก็ไม่แปลกหรอกเขาตั้งชื่อว่า Scorpion
อืมแมงป่องนะ
แมงป่องผมก็ไปนั่งนึกทั้งนานว่าทำไมแม่งตั้งชื่อ Scorpion วะพอหันไปดูตัว Manticore ไม่รู้มีป่ะ Manticore ที่นี่
นี่นี่ข้างหน้าครับอาจารย์นี่นี่
มีไหมตัวมัน ไม่ใช่สิที่เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ในนิทานสัตว์ในนิยาย มันติคอเนี่ยเป็นสัตว์ลูกผสมสามอย่างคือมีอะไรบ้างวะสิงโต อะไรไม่รู้แหละแต่หางมันเป็นหางแมงป่องมันเป็นสิงโตที่มีปีกเออมันเป็นสิงโตที่มีปีกแล้วมีหางเป็นแมงป่องเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนท้ายของเครื่องมันก็เลยตั้งชื่อว่า
อ๋อ ครับ
Scorpion
อืม
เออจุดพิเศษของมัน เอ่อของตัวเนี้ยนะของ Manticore เนี่ยคือมันสามารถปรับระดับได้ ของน็อกเนี่ยมัน
ยึดล็อกล็อกล็อกตายเลย
มันยึดเนาะ ถ้าจะปรับมันต้องถอดออกเจาะรูแล้วก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้มันทำมาเหมือน
ครับ ครับ
GPZ เจ็ดพัน มันจะมีเดือยสำหรับปลดล็อกแล้วก็ล็อก
อืมปลดเร็วปลดเร็ว
กดเร็วปลดปึ๊กเลื่อนพอได้กดล็อก
ขึ้นได้ตามสัดส่วนของผู้ใช้เลย
เออใช่ใช่เราจะปรับได้ตามความสบายตามความสั้นยาวของแขนนะครับเออ เบา
ใครยาวก็ใครยาวก็ปรับยาว
ใครยาวก็ปรับยาวใครใหญ่ก็ปรับใหญ่
อ่ะ อันนี้พูดเรื่องอะไรครับ
แขนครับ
แขนแขน
<laughs> อ่าอันต่อมาคืออะไร อันต่อมาคือสายชาร์จนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคู่มือเริ่มต้นอย่างง่ายนะครับ พร้อมกับตัวติดสติ๊กเกอร์กันหน้าจอแบบของ Equinox เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะติดให้เราด้วย
อ่า
<laughs> ใช้อาจารย์อย่างนี้มามาอุดรต้องใช้ให้คุ้มนะ
พอการพอการเทียบ หูฟัง หูฟังอลังการ ทำให้นึกถึงเพลงของน้องอะไรลาวเนินนมแบบมีแต่เนินอลังการ
<laughs>
<laughs> อลังการจริงๆ ดูดิ เป็นเนินเชียว มาคือมาเลย หูฟัง เอ็ม แอล หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เป็นหูฟังรุ่นใหม่นะครับ หูใหญ่จริง เป็นหูฟังไร้สายนะครับ แล้วก็มีสายมาให้ อ่า
ก็คือเป็นทั้ง หูฟังบลูทูธและหูฟังสายในตัวเดียวกัน
หูฟังสาย ถ้าบลูทูธหมดก็เสียบสาย
ครับ
ถ้าเออถ้าแบตหมดก็เสียบสายนะครับ เบาลงแต่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อู้ อ่ะลองดูสิ ใส่แล้วหล่อไหม
อืม เหมือนฝรั่งฟังเพลงเลย
แต่ขอบอกอย่างนะฮะ ใส่แล้ว เออ แต่ตัวนี้ดีกว่า แต่ตัวนี้ดีกว่ารุ่นที่ใช้กับ Equinox อย่างหนึ่งครับ คือมันไม่กันเสียงข้างนอก ถ้าเป็นตัวที่ใช้
อืม
Equinox ใส่แล้วคือข้างนอกมันไม่ได้ยินเลยเลย
คนตามมาตบหัวไม่รู้เรื่องเลย
ถูกไม่รู้เรื่องเลยต้องผมเวลาผมใส่เดินผมต้องใส่อย่างนี้
อืม
กลัว
ข้างเดียวนะ
เออข้างเดียว เฮ้ยแต่ตัวนี้คือมันไม่กันเสียงข้างนอกแล้วไม่ไม่เสียงข้างนอกไม่ลดลงเลย
เกิดไปเดินหมายเดี๋ยวเจ้าของที่มายิงจะได้วิ่งหนีทันใช่ไหม
เออถูก <laughs> เออแต่เออแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่ลดเสียงข้างนอกเลยครับ เออ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่ง แต่ความสบาย ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามัน หนีบหูอ่ะเดี๋ยวลองลองลองใส่ดูจะรู้สึกว่าลองลองให้ ลองลองลองใส่ดูซิว่า มันจะเป็นอย่างที่ผมว่าไหม อ่ะเสียงมันไม่หายใช่ไหมข้างนอกอ่ะ
ใช่ครับใช่
เออมันได้ยินเสียงชัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันไม่เหมือนหูฟังรุ่นเก่า
อย่างนี้กำลังเดินเครื่องอยู่เมียตะโกนด่านี่ได้ยินชัดเลย
<laughs> ไม่ต้องตะโกนเมียกระซิบด่าก็ได้ยิน <laughs> เมียนินทาก็ได้ยิน มันไม่กันเสียงข้างนอกอ่ะโอเค
ครับ
เบาลงนะครับตัวนี้ แต่หูฟังเนี่ยไม่รู้ตรงนี้จะดีขึ้นไหมนะมันชอบลอกแต่เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ อันนี้คือหูฟัง ใหญ่ขึ้นเบาลงนะครับเอ่อถ้าหลายคนถามว่ามันใช้กับรุ่นเก่าได้ไหมเอารุ่นเก่ามาใช้ได้ไหมไม่ได้ครับล็อก
ต้องเป็นของมันโดยเฉพาะ
ต้องเป็นของมันโดยเฉพาะ
ก็คือของ Equinox ทุกรุ่นใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ และตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าเราจะสามารถเอาหูฟังภายนอกข้างนอกซื้อแบรนด์อื่นๆมา ต่อได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เคยมีใครลอง แต่คิดว่าไม่น่าจะได้นะ เพราะผมเดาว่า มันน่าจะล็อกโค้ด ให้ใช้ของ MINELEB อย่างเดียว ไม่เหมือน หกร้อย แปดร้อย หกร้อย แปดร้อย เนี่ยเราสามารถซื้อหูฟังบลูทูธที่เป็นเอ่อ แอล พี ที เอ็กซ์ เออ เอพี
เอพี
ทีเอ็กซ์
ที เอ็กซ์
แอล แอล มาต่อ
แต่คือถ้าเป็นหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยใช้ด้วยกันได้หมดทั้งจานหู
ได้ ได้หมด ใช่
สายชาร์จได้หมดเลยครับ
ใช่ แต่ Manticore ไม่ได้ หูฟังต้องเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ส่วนอ่ะคนที่ถามถึงว่า แล้วหูฟังกันน้ำล่ะ บอกได้เลยว่า หูฟังกันน้ำใช้ร่วมกันได้ครับ เพราะเป็นเกลียวแบบเดิม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่มีหูฟังกันน้ำที่ใช้กับ Q30 Q หกสิบ Nox สามารถใช้กับ Manticore ได้ครับ อัปเกรดได้เลยโดยไม่ต้องซื้อหูฟังกันน้ำ
สรุปสรุปเราเรียกเป็นมันติดคอนะอาจารย์
มันติดคอ มันติดคอมัน
ทำไมทำไมถึงเรียกมันติดคอครับอาจารย์
ราคาเจ็ดหมื่นสองพันแล้ว คือไม่ลง
สะดุ้งเลยติดคอเลย
สะดุ้งติดคอเลยมันเลยติดคอเลยครับ
หลอดหลอดนี้เราเข้ามาห้าตัวนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
หมดแล้ว เหลือตัวเดียวครับอยู่กับผมนี่เอง
หมดแล้ว ตัวเนี้ยผมว่าของผมก็โดนตัดหน้าไปนะครับ
อาจารย์ก็สั่งด้วยตัวหนึ่งอะ
ใช่โดนตัดหน้าไปโดนคุณโฮมตัดหน้าไป
โดนตัดหน้า
เออแต่รู้สึก body ตรงนี้รู้สึกแอบหนักขึ้นแต่อาจจะเป็นเพราะว่า เขาประกอบมาให้อย่างนี้เลย
อ๋อครับ
ครับ
ปกติจะเป็นท่อนใครท่อนมัน
ปกติเป็นท่อนใครท่อนมันแยกมาในกล่องนะครับ
นี่ถือว่าสั้นมากนะอาจารย์นะ
หดได้สั้นมากครับหดได้สั้นมาก
เห็นอาจารย์ลงบทความอะไรหกสิบเอ็ดเซนนะใช่หกสิบเอ็ดเซนโดยประมาณ
ใช่ แต่เดี๋ยวผมว่ามีคนมือบอลแหละปริ้นฐานแล้วก็พับ แหลบ
อืม เดี๋ยวผมผมผมรอใช้
<laughs> ให้มันเล็ก <laughs>
แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าสั้นมากนะอาจารย์
สั้นมากครับแต่ว่าใครที่จะปริ้นฐานเนี่ยยากเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้คือตัว body นะครับด้ามทำจาก คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลย ก้าน telescopic นะครับมีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างเยอะตัวน็อกเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมและ เอ บี เอส นะครับแต่ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนไฟเบอร์และคาร์บอนไฟเบอร์ อ่า ส่วนที่เปลี่ยนดีไซน์ออกไปคือตรงนี้ผมรู้ละวันนั้นมีพี่คนหนึ่งโทรมาถามผมอันนี้ผมตอบคำถามพี่พันธ์เลยก็แล้วกันพี่พันธ์โทรมาถามผมพี่พันธ์บอกว่าเห็นตรงปลายอ่ะมันยืดหยุ่นได้มันยืดหยุ่นได้ผมเข้าใจคำถามของพี่พันธ์แล้วว่ามันคืออะไรตรงปลายมันยืดหยุ่นได้ผมนึกว่าท่อนนี้ท่อนนี้มันยืดหยุ่นไม่ได้ครับแต่สิ่งที่มันยืดหยุ่นได้อ่ะคือตัวนี้ นะครับเพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของการหักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เขาเลยทำมาให้มันยืดหยุ่นได้รับแรงกระแทกได้เยอะโดยที่ไม่หัก
อุ้ย ใจหาย <laughs> แล้วว่าหักได้อาจารย์
ไม่หักครับมันเหนียว
อ๋อ
มันเป็นพลาสติก เอ บี เอส เพราะฉะนั้นมันเหนียว
ครับ
พลาสติกแบบเดียวที่ใช้ทำกันชนรถเพราะฉะนั้นถ้ามันจะหักได้ก็คือต้องเจอแรงปะทะสูง
อ๋อคงไม่มีใคร ฟาดใส่ต้นไม้
ๆก็มีนะ เดินล้มแล้วเอาไปเท้าอย่างนี้ก็ก็
อ๋อหรือไม่แอบแอบเมียซื้อแล้วเมียจับฟาดอย่างงี้ป่ะ
โอ้อันนั้นน้ำตาตกในบอกเมียมาสามพันอะไรเงี้ย
ซื้อซื้อ เออซื้อเจ็ดหมื่นสองบอกสามใบ
เออ มีไหมมีไหมที่ผ่านมา
อ่ามีครับมี แต่ว่าอันนี้อันนี้ขอเป็นความลับให้ลูกค้าอะไรกัน
<laughs> บอกบอกว่า เออหวังว่าเมียคงไม่มาดูคลิปนะ
แต่ทุกวันนี้โกหกเมียยากครับเพราะว่ามี Google
นั่นเนี่ย search Google เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับเรามาดูการออกแบบหน้าตาด้านหลังกันว่าเป็นยังไงทีนี้เรามาดู Scorpion นะวิธีใส่นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีประกอบแบบง่ายๆฮะก็แค่พลิกสวิตช์ตรงนี้เท่านั้นเอง พลิกสวิตช์ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป
เนี่ยเดี๋ยวนะ
แล้วก็ใส่เข้าไป
อาจารย์กดมาแล้วกดกด
พลิกสวิตช์
อ๋อ
อ่าแล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อมันมีมีล็อกให้ด้วยนะว่าเราล็อกไหนล็อกไหน
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับความยาวของอาจารย์สั้นหน่อยก็เอาสั้นๆ
ฮะ
อันอันนี้อันนี้พูดถึงแขนนะพูดถึงแขน
อ๋อโอเคเนี่ยก็ใส่เข้าไป ก็ใส่เข้าไป
อืม
โอ้เสียงเร้าใจ
เสียงเสียงฝืดๆนะอาจารย์นะ
ไม่มีเจลหล่อลื่น
เควายเหรอโอ้ไม่ต้องใช้
เออ
<laughs> อันนี้เราพูดเรื่องอะไรเนี่ย
หมายถึงว่าจระบี
อ๋อจะ
โอ้อะไรเควงเควาย
อาจารย์คิดเหมือนผมหรือเปล่าเนี่ย อาจารย์คิดเหมือนผมหรือเปล่า
แล้วพอได้ระยะก็ล็อกนะครับได้ระยะก็ล็อกกลึกแค่นี้
เขาเรียกว่าอะไรปลดเร็วนะอาจารย์นะ
ง่าย ปลดเร็วปลดเร็วเนี่ยพอจะปลดออกก็สมมติว่าใครจะถอดเก็บใส่กระเป๋าก็ถอดเก็บดึงออกได้เลยจะใส่ก็ใส่คืนเข้าไป ตอนแรกจะใส่ยากหน่อยพอเข้าไปแล้วก็ง่ายก็ปลดล็อกได้ระยะปลดล็อกนะครับ
อืม ครับ
ด้านหลังด้านหลังมีฝาเปิดนะตรงนี้ทำเป็นฝาเปิด เว้ยเว้ยล่วงไม่ทำเป็นฝาเปิด
สำหรับประโยชน์
ระบายน้ำระบายเวลาไปลงน้ำฮะระบายน้ำระบายทรายทำความสะอาด
อ๋อ นึกว่าไว้ซ่อนเงินเมียม้วนๆแล้วยัดเข้าไป
ก็ได้นะได้เหมือนกันนะบางทีเจออะไรเจอหวงเจอแหวนก็ยัดในนี้ได้
ไม่บางทีบางทีเจอไปเดินเครื่องปุ๊บขายของได้กันนะซ่อนตังเมียเดี๋ยวเมียยึด
โอเค ตัวด้ามทำออกแบบใหม่นะครับออกแบบให้เป็นรีจับถนัดมากขึ้นกว่าแบบกลมนะครับด้านในนี้มีแบตเตอรี่อยู่นะครับแล้วก็มอเตอร์สั่นสะเทือนนะ โอเคตัวฐานออกแบบใหม่ครับ ตัวฐานออกแบบใหม่ ตัวฐานออกแบบใหม่ เขียนติดเลยว่า ได้รับการปกป้องจากสิทธิบัตรของ MINELEB
อืม
ตัวฐานตัวนี้ออกแบบใหม่เพื่อลดแรงเครียดที่จะเกิดกับตัวหัวแบบหกร้อย แปดร้อย หกร้อย แปดร้อยถ้าจำกันได้นะมันจะชอบแตกข้างในตรงแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ น้ำเข้า
แต่ตัวนี้วันนั้นแอบ ไปที่ไปไปที่ MINELEB มาเลเซียแอบขอเขาลื้อพอลื้อออกมาเนี่ยปรากฏว่าตัวฐานตัวนี้ ยึดตายกับตัวนี้
<laughs> อืม
ครับทีนี้พอทำการออกแรงเนี่ยแทนที่แรงเครียดจะมาอยู่ที่นี่แรงเครียดจะไปอยู่ที่ฐานตัวนี้แทน
อืม
เพราะฉะนั้นทำให้ โอกาสที่จะฐานแตกเนี่ยมีน้อยลงมาก
ออกแบบตามหลักฟิสิกส์
ออกแบบตามหลักเออฟิสิกส์ ergonomic
มีแรง G แรงโอ้สารพัด
ใช
ผมลืมละผมส่งคืนคู่มาละ
ตัวลำโพงด้านหลังก็ยังคง ใช้ลำโพงตัวเดิมจากแปดร้อยนะครับถ้าดู ลำโพงตัวเดิมจากแปดร้อยเทคนิคการเข้าน็อตตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมสิ่งที่แตกต่างออกไปเหรอ ถ้าดูจากด้านหน้าจอมีรูอะไรไม่รู้ตรงนี้โผล่ขึ้นมา
อย่าบอกนะว่ารูระบายน้ำ
เย้ เซ็นเซอร์วัดแสงครับตัวนี้ปรับแสงหน้าจออัตโนมัติเวลาเราไปที่แสงจ้าหน้าจอจะสว่างมากขึ้น
<laughs> อืม อืม
เวลาเราไปที่แสงน้อยแสงก็จะ dim ลงตัวนี้เป็นหน้าจอสีนะครับอ่าไม่เหมือนกับ Equinox ที่เป็นหน้าจอขาวดำโอเค
เป็น automatic นะ
ใช่ ต่อไปล่ะเราได้อะไรอีกในกล่อง
หมดแล้วโอ้โห
อ๋อ ก็หมดแล้วนะครับ ใจหายครับเจ้าของใจหายแกล้งแกล้งหยอกหยอกโอเค
อ่าตรงนี้ช่วงระบบเสียงจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะใช้การบรรยายเอานะฮะช่วงเวลาสั้นๆนะครับที่ที่เอ่อไม่มีปัญหา แล้วก็มาดูการประกอบเครื่องนะฮะซึ่งเครื่องเนี่ยมีมาสามส่วนอยู่แล้วนะจะมี พักแขน นะมีตัวแกนเครื่องนะตัวจานนะ ก็ใส่ ที่พักแขนเข้าไปนะฮะ นี่ ปรับระดับตามความ สมดุลของร่างกายเรานะแล้วก็ หมุนออกมานะฮะ หมุนตัวยึดจานนะออกมา ตัวนี้ก็จะมีเทปพันอยู่หน่อยหนึ่งนะก็แกะออกตามปกติได้เลย ก็ดูไปนะครับในอุปกรณ์จะมีสามชิ้นนะในตัวเครื่อง นะ แล้วก็แกะเทปที่พันหัวน็อตอยู่ อ๋อไม่ใช่หัวน็อต <laughs> เขาเรียกหัวอะไรนะ หัวยึดจานนะ นี่ก็ประกอบเข้าไป ก็ประกอบไม่ยากนะครับก็ใส่ให้ตรงรู นะฮะ นี่ มีโอลิงอยู่ นะแต่ว่ามันจะยึดติดกับตัวจานไว้แล้วนะครับ นี่ก็เล็งให้ตรงนะใส่เข้าไป กรึบนี่นะฮะ น็อตนี้จะมี ตัวเดียวนะครับ คือจะไม่มีตัวเมียคือ ในตัวแกนเนี้ยนะจะมีเกลียวอยู่นะฮะนี่ ซึ่งเป็นตัวเมียในตัวเลยนะ เอาด้านเกลียวนะไว้ฝั่ง ทางจาน ทางสายจานนะก็ใส่เข้ามาแล้วก็หมุนเข้าไป นี่ครับ พอตึงๆมือนะไม่ต้องแน่นมาก นี่ผมถามอาจารย์ว่า iPad เอามาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ <laughs> นี่ครับเพียงเท่านี้นะแล้วก็เดี๋ยวยืดออกมา แกะสายจานออกมานะครับ จานค่อนข้างสายค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะแต่มีความเหนียวแข็งแรงทนทานในตัว นะ นี่แกะมาแล้ว นี่นะต่อไปก็ยืด ออกมานะแล้วก็พัน สายจานนะฮะแต่ว่าที่ นักเดินเครื่องต้องทำความเข้าใจคือการพันสายเนี่ย ต้องพันขึ้นด้านบนนะครับห้ามพันลงล่างเพราะว่าถ้าพันลงล่างเนี่ยจะทำให้สายหักได้นะ เนี่ยพันขึ้นบนอย่างนี้นะครับเนี่ย พันเกลียวขึ้นด้านบนเนี่ยเพราะว่าจะไม่เกิดแรงเครียดนะอาจทำให้สายหัก นี่แล้วก็ ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป นะฮะ ไม่ต้องม้วนแน่นมากนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก รอบ นะ ใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ย ในตัว connector เนี่ยจะมีเดือยนะครับกับตัวรับที่เครื่องก็จะมีเดือยใส่ให้ตรงนะแล้วหมุนเข้าไปไม่ต้องฝืนนะฮะมีลูกค้าบางท่านฝืนนี่หักเลยนะตรงนี้นอกเหนือประกันนะครับตรงนี้ นี่ครับหมุนเข้าไปนะครับไม่ต้องบังคับไม่ต้องอะไรครับมันจะมีเดือยเข้าอยู่เข้าล็อกแล้วดังแกลบเลย นะครับหมุนเข้าไปให้แน่นนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะรูรูชาร์จของเครื่องนะครับ นี่ นี่ครับยืดพร้อมใช้งานนี่ครับ
โอเคนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้สำหรับคนที่รักเครื่องก็คือ สติ๊กเกอร์กันรอยหน้าจอนะครับ ซึ่งเขาจะมีมาให้หลายอันนะ มาถึงแล้วเนี่ย จอมันจะดูฟ้าๆนิดนึงนะครับ เวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าจอเอ้ยจอทำไมมันดูฟ้าๆวะ จริงๆนะเพราะว่าเห็นไหมจอมันดูฟ้าๆไหมครับ จริงเพราะว่าเขามีสติ๊กเกอร์ติดมาให้ชั้นหนึ่งนะฮะ เป็นสติ๊กเกอร์ที่มาจากโรงงานเราต้องลอกออก ถ้าเราไม่ลอกออกนี่ จอก็จะดูฟ้าๆมัวๆ <laughs> ลอกออกก่อนนะครับ พอลอกออกเสร็จแล้วเนี่ย รีบติดสติกเกอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่าไม่ต้องเช็ดก็ได้ เพราะตอนแรกผมนึกว่า ตอนแรกผมนึกว่าเขาลอกตัวนี้ออกมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ลอก
อ๋อ
พอลอกออกปุ๊บเราสามารถติดได้เลย step หนึ่งนะครับ เขาบอกให้ดูที่ step หนึ่งสีแดง
เหมือนของ Equinox เลย
ใช่ ให้ดึงออกอย่าไปจับมันนะฮะ แล้วก็แปะ
ไม่มีภาษาบอกเหมือน Equinox เนาะ
ไม่มีครับ
พิว
ง่ายกว่า แล้วก็แปะเข้าไปเห็นไหมแป๊บเดียวมันก็จะ
เป็นสุญญากาศนะดูดเลย
วู ดใช่ดูดเลยยิ่งไม่มีฝุ่นด้วย สวยงามเลยนะครับ ก็จากนั้นก็ เอาผ้า ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเอาผ้ารีดไล่อากาศออกให้หมดนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ดังนี่ดังนาฬิกาอาจารย์นะขนาดอยู่ไกลอาจารย์นะเนี่ย <laughs> จับดีมากเนี่ยอวยหน่อย
ไล่ฝุ่นก่อนไล่ฝุ่นก่อนมีเม็ดฝุ่นเหมือนกันนะเนี่ย มี เอ่อถ้าเม็ดฝุ่นแบบนี้ก็ใช้เทคนิคแบบ เอ่อ จริงๆมันต้องใช้อันนี้นะ ใช้ใช้สกอตเทปอะครับแปะฟึดฟึดเงี้ยถ้าเคยเห็นนะหรือว่าใครไม่ชัวร์ก็ไปให้ร้านมือถือแปะให้ก็ได้ครับมันก็จะสามารถทำได้ดีกว่านี้นะครับหลังจากนั้นให้เราลอก ชั้นที่สองนะครับออก ก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์แค่นี้เองลอกนี้ออกฟึดก็จะสติ๊กเกอร์กันหน้าจอ เท่านี้เองครับ ง่าย
ถ้าใคร ติดไม่ได้ก็อาจารย์รับติด
ๆเย้ไม่มั่นใจก็ไปร้านมือถือครับขอให้
เครื่องเครื่องละหนึ่งพันบาทส่งมาได้
โอเค
นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องประกอบเครื่อง แล้วก็การดูรูปลักษณ์รูปโฉมภายนอกนะฮะเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมา
ดูเรื่องการใช้งานเบื้องต้นครับ
ครับ การตั้งค่าการใช้งาน แล้วก็จะมีการรีวิวความลึก
ใช่ ใช่ที่ทุกคนรอคอย
ทั้งบน ทั้งบนดิน แล้วก็
Air Test
air test แล้วก็
แล้วก็ในดิน
ในดิน นะครับหวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะ สามารถติดต่อได้ตามที่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้นะครับแต่พูดผิดพูดถูกอยู่ใกล้อาจารย์ตื่นเต้นนะตื่นเต้น นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนได้ไม่พลาดคลิปดีในครั้งหน้า เดี๋ยวมา
เจ็ดหมื่นสองนะครับ
เดี๋ยวมาดู อี พี หน้านะครับจะ
เจ็ดหมื่นสองครับ
รีวิวกันต่อนะครับ อี พี นี้ครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท X ห้า หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคา หกพันเก้าร้อย บาท เอ็กซ์ สิบ Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคา แปดพันห้าร้อย บาท Q สามสิบ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำแถมหูฟัง ไพรี ห้าสี่ศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Legend ดับเบิลยู เอช พี ราคา สองหมื่นแปดพัน บาท Legend Pack Pro ราคา สามหมื่นสามพัน บาท Nox หกร้อย ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท Nox แปดร้อย ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท Nox เจ็ดร้อย ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท Nox เก้าร้อย ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท MINELEB MANTICORE ลึกสุดใจราคาเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน บาท